เอาที่เราอ่านสามตัวบนนี่ไงสิบแล้สอมาอยู่เป็นเบียไม่้ดลยถสองนชีวิตดเลยนะเป็น6หมดองก็ได้ขอให้ปฏิหุม่ายเลยว่าตัาแก้มแ่ไปไข่ไล้หมุนเบิ้ลันี่สามิบสองจากไป32เสียชีวิตไปแล้ว เรเกิดแม่เลยวันที่2ตุลาไปเอองอรเอมันเป็นอย่างนี้หรอสองาใช่อันนี้คือสามตะบนแล้วก็ซื้อสองก็ได้แต่นัาก็ยงดถ่ายในที่ใดหรือไม่ไ้ซื้อหัวเท่าเนี้าจับไปเลยนะเอ็กซ์ไม่อ่านบอลได้เป็นหรือบอกว่าให้ประจับพิสารไม่ไหนึ่งแคบไปเด้อพี่น้องแค่ไปเด้อครับลยให้กสีอ่านอไเนาะแค่ไปเด้อจเป็นหาใสไม่รอ นี่นะค่ะโชว์ยบเดยทั้งไทยทั้งลาวทั้งน้อยหยเไปเลยมือึหนึ่งหนึ่งม่อย่ง่นมื่อยีด้ายดีลยลาวน้อยเอาหกลาวเนี่ยหยเป็นหนึ่งสี่สองตัวหนึ่งอยู่เพิ่มสิบสี่สิบสมเมียเรเียไดสี่หกหกสด้่ สองวเดือนสองหมันเสียชีวิตแล้วเด็กไอคีเด็กสองหกมาเสียชีวิตแม่ฮันนี่ได้ดิลองที่แม่บอกว่าให้ไปสองสองหกก็คือมันไม่ได้อนีนะมันดีเลยมันหลายอย่างที่มองมันมีอย่างบ้งไทยนี่ล่ะตองไปไหนตองไปไหนมันมันมีแตาเด็กองกันเลยนี่เรขืนมือมากแบบแบบนี้พอดีเลยอ องหัวับเป็นสีสองสามสองสองสามสองสามสองสองก็ได้เออแล้วก็สองหัมันมุนเอานี้หันเลยสองสองสาเนี่ยที่เรียกหาเรกเกาเรกเกมันี้่หกขาเรืองย่งถ้าถ้ายุ่งขาเนี่ยจะเป็นเรกเก้าถ้ายุ่งหัวจะเป็นเรกเกลก เป็นเรื่องเร่งอเลาอยางเีบอกไปท่แจแ่วเเป็นสองค